โอเคครับทุกคนครับ ทีนี้เขาบอกว่าต้องฆ่า monster นะ4ตัวนะครับด้วย combo overload นะครับภายในการโจมตี1ครั้งนั่นเองนะทุกคนนะArt of War นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะครับ วิธีการก็คือเรามาที่นี่ครับ Spiral Abyss นะทุกคนนะ ที่นี่มอนมันไม่ up level นะทุกคนนะมันไม่ up level ตามตัวเราครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะมาเลือกได้นะโดยเฉพาะด่านแรกนี่เป็นตัวสายฟ้าเลยนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้น เรา overload ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปต่อสู้ในนี้นะทุกคนนะ ด้วยการโจมตีของ <laughs> น้องเซียงหลิงที่เรามีนะทุกคนนะ โอเคครับ นี่น่าจะ overload นะ น่าจะ overload อยู่นะ มาลองดูนะทุกคนนะ เราจะเลือกเป็น cooldown นะครับ reset cooldown นะครับทุกคนครับ อ๋อ แต่เรามีธนูธาตุไม่ตายของตัวเอมเบอร์นะทุกคนนะ งั้นก็ต้องรอเข้ามาครับ เริ่มจากเอมเบอร์ก่อนดีกว่า เอามารวมกันครับทุกคนครับ แล้วก็โจมตีทีเดียวครับ
もう逃げ道はないよ。
เปี้ยงเขาให้ ได้ไหม ไม่ได้เหรอ งั้นก็ลองเซียงหลิงนะทุกคนนะ
師匠の技を食らいなさい。
เซียงหลิงได้นะทุกคนนะ มันต้องแบบโจมตีให้แบบโป๊ะเดียวให้มันโดนนะทุกคนนะ4ตัวเลยนะ เมื่อกี้แบบ ออกมาดูหน่อยครับ ออกมาดูหน่อยนะรีบก่อนครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะ Art of War นะครับ ผ่านเลยเหรอ แค่นี้ก็ผ่านเลยเหรอ อ๋อ ยังไม่ผ่านนะทุกคนนะ นี่ขึ้นมาแล้วครับ เป็น5ครั้งนะ เดี๋ยวก็ต้องมี10ครั้งนะครับ เหมือนกับอันอื่นนะทุกคนนะ โอเค แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราก็เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้นะทุกคนนะ จนได้เพชรนะครับ เราก็น่าจะมีเพชรพอที่จะเปิดหนิงกวงได้อีกรอบหนึ่งนะ น่าจะมีเพชรพอที่จะเปิดหนิงกวงได้นะครับ ดูนะครับ ทุกคนครับ เหมือนเดิมนะ ลองล่อๆเข้ามารวมๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับ4ตัวนะ ต้องแบบ4ตัวนะ ในการโจมตีครั้งเดียว
百発百中。
อ๋อ เข้าใจละ ท่าเนี้ย มันตกมาไม่พร้อมกันทุกคน เวลายิงอ่ะ มันปิ้ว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 ลงมาครับ มันไม่เหมือนท่านี้ครับ ท่านี้มันโจมตีทีเดียวแบบนี้เลยนะ เอ้ยแล้วเวลาเข้ามานะทุกคนนะ เหมือนท่าไม่ตายมันจะเต็มตลอดเลยอ่ะ
かけっこしましょう。
เราไม่ต้องอะไรมากเลยครับ แบบนี้ครับ
師匠の技を食らいなさい。
รัวๆไปครับทุกคนครับ เนี่ยเห็นไหมได้รัวๆครับ ได้รัวๆครับ แค่เดินวนเข้าไปแบบนี้นะ สบายแล้วครับ ได้เพชรละอันเนี้ย บอกเลย กะจังหวะให้ดีนะทุกคนนะ ต้องดึงมันเข้ามารวมๆกันก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็
話が通じないなら
เปรียบเข้าให้แบบนี้ครับ overload รัวๆนะ
叩くまででしょう。
กัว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 ครับดีเรียบร้อยครับ Art of War นะ รอบหนึ่งน่าจะได้ประมาณ2ครั้งอะทุกคนนะ
料理の時間だよ。
รอบหนึ่งน่าจะนับ2ครับ เรียบร้อยครับ กลับออกมาดูนะ ปกติมันต้องแบบไปทำใน co-op แล้วให้เพื่อนช่วยอะไรเงี้ยทุกคนนะแต่เรามา Spiral Abyss นี่ง่ายกว่าครับมาถึงเก็บรัวๆครับนี่ได้เพชรมารัวๆแบบนี้ครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ